กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอด FC นะครับ มีรายการบั้งไฟนะครับ สนามจุดบ้านเป้านะครับ ตำบลหนองขาม อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 6 กรกฎาคม 2568 รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับ บั้งที่ 1 นะครับ ส.ราชวงศ์ปีศาจหางจากบ้านหัวเมืองนะครับ บั้งที่ 2 ส.พรพิมลนะครับ บั้งที่ 3 ส.แท็กเตอร์นะครับ บั้งที่ 4 ส.ไพศาล บั้งที่ 5 ส.สิงห์สิทธิโชคนะครับ ส.สิทธิโชค มีแต่ ส. เลย ห้า ส. เลยทีแรกนะครับผม มาบั้งที่ 6 ส.สามเทพนะครับ ยังสิมี ส. อีก สามเทพนะครับ บั้งที่ 7 นะครับ ลูกชายผู้น้อย บั้งที่ 8 หลานปู่ยม บั้งที่ 9 จ.เจริญสุขนะครับ บั้งที่ 10 เพชรลำฟ้า บั้งที่ 11 ทองภักดี 12 สากลการช่าง 13 วังสันติสุข บ่ไล่วังสิไล่ไผ บั้งที่ 14 นะครับ เหรียญหลอดห่วงนะครับ 15 กุ้งเจริญทรัพย์ 16 แสนสิริ 17 ชินวัตรเบิกฟ้า 18 กะทิทองคำ 19 ฮอนกฮูกตาโต 20 ซุปเปอร์มาเบิกฟ้านะครับ 21 นครคลังใหญ่ 22 แสงจันทร์เบิกฟ้านะครับ 23 ไส้ทองทอ 6 โอ้โห ชุดเก่งแน่นอนนะครับ <laughs> คิดว่านะครับ บั้งที่ 24 เสือเฒ่านะครับ 25 ภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายนะครับ ตุลาการโดยพ่อแด บวกกะทิ บวกสิหมง บวกไอ้หมงคนละสีนะครับ อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับ ค่าเข้าชม 300 เพียงๆ นะครับผม อย่าลืมนะครับ ส่วนความชอบส่วนตัวของลุงหลอดก็มีพี่น้องเหมือนเช่นเคยนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวของลุงหลอดแต่เพียงผู้เดียว บ่ได้เกี่ยวกับค่ายบั้งไฟใดๆ ทั้งสิ้น บ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับ เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนนะครับ ลุงหลอดมักสามเทพนะครับ ลูกชายผู้น้อยนะครับ แล้วก็ จ.เจริญสุข แล้วก็เพชรลำฟ้านะครับ กุ้งเจริญทรัพย์ ตามด้วยไส้ทองทอ 6 นะครับ เป็นไฟที่คันยุคนี้นะครับ คันทอ 6 นี่บ่มีไผเกินไส้ทองนะครับ เบิ่งว่ามื้ออื่นนี่สิสดใสซาบซ่าหรือไม่ เพราะว่าไฟล่าสุดจุดอยู่บ้าน ลุงหลอดจำได้จุดอยู่บ้านญ้อนะครับ ได้ 383 หมุนแต่ต้องนะครับผม มื้ออื่นไปเชียร์กัน ไส้ทองทอ 6 สิเป็นจั่งใด นางต่อสิน้องอัน น้องอ้อหรือเปล่านะครับ ไปเบิ่งกันนะครับผม นี่เป็นความชอบส่วนตัวของหลอดนะครับ ส่วนบั้งไฟแอบแซบลุงหลอดมักนะครับ ลุงหลอดมักแอบแซบกะมีอยู่นะครับ ลุงหลอดมักภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายนะครับ เป็นไฟแอบแซบนะครับผม กับบั้งสันติสุขนะครับผม อีกบั้งหนึ่งก็สากลการช่างนะครับ เหลือแต้มหมานนะครับ ผู้ใดไปก็ขอให้โชคให้หมาน ขอให้หวานเจี๊ยบๆ นะครับ มื้ออื่นมีสองสนามนะครับ